ตอกย้ำขาจิ้น เบลล่าสวยเฉิดฉายโผซบพระเอกดังถูกใจ เอฟซี สุดๆ เป็นสาวโสดสุดฮอตที่นาทีนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตามอง สำหรับนางเอกซุปตาเบลล่าราณี ที่ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ พร้อมพูดถึงกระแสที่หลายคนแห่เชียร์ให้คบกับพระเอกโป๊ปธนวรรธน์ วัฒนพูด ซึ่งเจ้าตัวก็ชัดเจนว่าคนเชียร์กับพี่โป๊ปก็เป็นตามปกติค่ะ คือจะมีการเชียร์เรื่อยๆอยู่แล้วแต่เบลไม่รู้หรอก เบลไม่มีทางรู้หรอกว่าในอีกสักพักหนึ่งความคิดเราจะเปลี่ยนไหม หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้านะ ตอนนี้ก็คือเป็นพี่ชาย ล่าสุดตอกย้ำความฟินจิ้นกระจายเมื่องานนี้คู่พระนางโป๊ปเบลล่าควงแขนขึ้นปกนิตยสารแพรว เผยเคมีดีงามที่ดูสวยหล่อลงตัวสุดๆไม่เชื่อลองไปพิสูจน์เต็มๆกันเลย